นี่ก็ มากินกาแฟที่เนินมะปรางนะครับ แล้วก็เขาก็มีให้ชมสัตว์นะครับนี่ มีน้องแพะ นี่นะครับเห็นไหม นี่ตัวนี้มีผ้าพันคอด้วย มองหน้าพึกแล้ว
อุ้ยมันชนกันแล้ว
นี่
โค้ดแมสซี่ แมสซี่
เราก็ยังมีนี่นะครับเดี๋ยวจะให้ดู มีน้องกระต่าย นะ แล้วเขาก็มีขายลูกกระต่ายด้วยนะครับ ก็จะเป็นลูกกระต่ายสำหรับขายนะครับ จำหน่าย อันนี้เป็นลูกของเขานะครับที่เขา ขังกรงเพื่อรอ ลูกค้ามาซื้อไปเลี้ยงนะครับ ตัวละ สองร้อยห้าสิบ ก็จะให้ดูบรรยากาศนะครับ
ไอ้ตัวขาวหัวดำน่ารักดีว่ะ
อืม
น้องพึกซื้ออาหารให้มาแล้วนะมั้งน้องพึก ซื้อที่เคาน์เตอร์หรือมั้ง
ชื่อร้านนะครับอยู่
เรียก น้องน้อง
จังหวัดพิษณุโลกอำเภอเนินมะปรางนะครับชื่อร้านว่า The Rock นะครับมีกาแฟเครื่องดื่มนะครับ
อ๋อนู่นเหรอ อ๋อแล้วยี่สิบบาท
อ๋อแล้วเขาก็มี
สแกนไหม
ให้อาหารแพะด้วยนะครับแต่ว่า ต้องซื้อจากทางร้านนะครับ
แกนตรงไหนงาน
นี่ครับ ปีนมาแล้วปีนมาแล้ว
เรียนน้อยๆนะ
เขาก็จะมีให้อาหารให้ทีละน้อยนะครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เบะ สแกนเลย เฮ้ย
<laughs> ให้ดิ
เอ้ย
แบมือให้น้องดิ <laughs> ให้น้อง <laughs> นี่
เอ้ย
พึกให้ตัวน้อยมั่งตัวน้อยตัวน้อยตัวน้อยนี่นี่ครับ
ไม่ได้อ่ะ
เขาก็จะมา
แดง ว่าไงรู้มั้ยหนู
นี่ อาหารแพะก็ประมาณ กระปุกละยี่สิบบาทเองนะครับนี่ เอ่อ นี่มาเต็มเลยอุ๊ย
เฮ้ยมันลงไม่ได้อ่ะ บอกพนักงานที่
ลงได้เขาเคยเขาคุ้นอยู่แล้วเนี่ย นี่ไงเขาอะไรไงรออาหารนี่ไง นี่ โปรยให้พื้นโปรยโปรยตรงพื้นหน่อย ให้ตัว